สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับรายวิชาการบัญชีตั๋วเงินนะคะ ในส่วนของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับตั๋วเงิน สำหรับความรู้ทั่วไปในส่วนที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันก็คือ 1. ความหมายของตั๋วเงิน ประเภทของตั๋วเงิน ชนิดของตั๋วเงิน การคำนวณเงินครบกำหนดของตั๋วเงิน และการคำนวณดอกเบี้ยตั๋วเงินค่ะ สำหรับสาระสำคัญนะคะ ณ ปัจจุบันนี้การดำเนินธุรกิจย่อมมีการแข่งขันสูงขึ้น ดังนั้นภาคธุรกิจจึงต้องมีนำกลยุทธ์ทางการตลาดเข้ามามีบทบาทส่งเสริมให้เกิดการซื้อขายสินค้าและบริการ ซึ่งมีทั้งระบบเงินสดและเงินเชื่อ โดยการให้เครดิต สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ เราก็จะเรียนรู้เรื่องของความหมาย ประเภท ชนิด การคำนวณเงินครบกำหนด การคำนวณดอกเบี้ยตั๋วเงินค่ะ สำหรับความหมายของตั๋วเงิน หมายถึงหลักฐานทางการเงินที่ใช้แสดงความเป็นหนี้ระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้ โดยมีที่มาจากมูลหนี้เดิม และเป็นหลักประกันในการเรียกเก็บเงิน มีลักษณะเป็นสัญญาต่างตอบแทนคู่สัญญาต่างแสดงเจตนาด้วยความสมัครใจ ประกอบด้วยตั๋วแลกเงิน ตั๋วสัญญาใช้เงินและเช็คค่ะ ลักษณะสำคัญของตั๋วเงินมีดังนี้นะคะ ก็คือ 1. เป็นเอกสารที่เป็นตราสาร เป็นหนังสือสัญญาที่กฎหมายรับรองและคุ้มครองให้แก่ผู้ทวงตราสาร 2. ตั๋วเงินต้องมีมูลหนี้ การออกตั๋วเงินนั้นต้องเป็นการออกเพื่อชำระหนี้ ตั๋วเงินไม่ก่อให้เกิดหนี้ในตัวเอง ดังนั้นหากตั๋วเงินไม่มีมูลหนี้ผู้ออกตั๋วไม่ต้องมีผิด ข้อ 3 เป็นคำสั่งปราศจากเงื่อนไขจ่ายเงินเป็นจำนวนแน่นอน คือต้องมีลักษณะเป็นคำสั่ง ไม่เปิดโอกาสให้ผู้จ่ายเงินใช้ดุลพินิจในการดำเนินการค่ะ ประโยชน์ของการใช้ตั๋วเงิน ตั๋วเงินมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ก็คือ 1. ในการซื้อขายสินค้าที่มีมูลค่าจำนวนมาก ผู้ขายต้องการรับชำระหนี้เป็นตั๋วมากกว่าตั้งเป็นลูกหนี้การค้าเพราะเหตุผล
อาจารย์ครับ
ดังนี้นะคะ ก็คือ
อาจารย์ที่หมายเลยครับ
1. ใช้ในการชำระค่าสินค้าหรือบริการที่ซื้อขายเป็นเงินเชื่อ 2. จากการที่กิจการได้รับตั๋วเงิน จากการขายสินค้าและบริการ หากกิจการมีความจำเป็นต้องใช้เงินก่อนครบกำหนด ก็สามารถนำตั๋วเงินนี้ไปขายลดกับธนาคาร เพื่อนำเงินมาใช้หรือสามารถสลักหลังเพื่อชำระหนี้แก่เจ้าหนี้ได้เช่นกัน
ใน YouTube นะครับ
ข้อ 3 ถ้าเป็นตั๋วเงินชนิดมีดอกเบี้ย เมื่อถึงวันครบกำหนดของตั๋วเงิน นอกจากจะได้รับชำระเงินตามตั๋วแล้ว กิจการยังมีโอกาสได้รับดอกเบี้ย 4. ตั๋วเงินเพิ่มโอกาสทางการตลาด เพราะเป็นการเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจได้
นะครับ
ประเภทของตั๋วเงิน ตามกฎหมายได้กำหนดเป็น3ประเภทก็คือตั๋วแลกเงิน ตั๋วสัญญาใช้เงิน และก็เช็คนะคะ สำหรับตั๋วแลกเงิน ตั๋วแลกเงินนี้จะเป็นหนังสือตราสารที่บุคคลเรียกว่าผู้สั่งจ่ายหรือเจ้าหนี้สั่งให้บุคคลคนหนึ่งเรียกว่าผู้จ่ายหรือลูกหนี้รับรองว่าการจ่ายเงินเรียกว่าผู้รับเงิน ฉะนั้นตั๋วแลกเงินมีบุคคลที่เกี่ยวข้องดังนี้ค่ะ ก็คือ 1 เป็นผู้สั่งจ่ายหรือเจ้าหนี้เป็นผู้ทำตั๋วแลกเงินและนำไปให้ลูกหนี้รับรอง ผู้จ่ายคือลูกหนี้เป็นผู้รับรองตั๋วว่าจะจ่ายเงินให้เมื่อครบกำหนด 3 ผู้รับเงินคือชื่อที่ระบุว่าเป็นผู้รับเงินตามตั๋วอาจเป็นบุคคลเดียวกับผู้สั่งจ่ายก็ได้นะคะ ถ้าบุคคลคนเดียวเป็นผู้สั่งจ่ายเรียกว่าตั๋วแลกเงินสองฝ่าย สำหรับตั๋วแลกเงินสองฝ่ายเป็นตั๋วที่ผู้สั่งจ่ายและผู้รับเงินเป็นบุคคลคนเดียวกันประกอบด้วย ผู้สั่งจ่ายกับผู้จ่ายเงิน อันนี้จะเป็นตัวอย่างตั๋วแลกเงินนะคะในสาระสำคัญของตั๋วแลกเงิน เราจะมาดูถ้าเป็นตั๋วเงินที่เกี่ยวข้องกับบุคคลสองฝ่ายก็จะมี ผู้ที่เขียนตั๋วและก็รายละเอียดเกี่ยวกับผู้รับเงินตามตั๋ว อย่างเช่นสำหรับตั๋วฉบับนี้หมายความว่า นายสมโชค ได้ขายสินค้าให้กับนายสมควรเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นเงิน 30,000 บาท และนายสมโชคจดแจ้งและจัดทำตั๋วแลกเงินเพื่อให้นายสมควรลงชื่อรับรองการจ่ายเงิน ต่อไปเป็นตัวอย่างของตั๋วแลกเงิน3ฝ่าย เราจะเห็นได้ว่า ในตั๋วแลกเงิน3ฝ่ายนี้จะประกอบด้วยผู้สั่งจ่าย ผู้รับรองและก็ผู้รับเงินนะคะ สำหรับข้อที่3เป็นตั๋วแลกเงิน ซึ่งแบ่งออกได้เป็น2ชนิด ก็คือตั๋วแลกเงินในประเทศ เป็นตั๋วเงินที่จัดทำขึ้นในการชำระหนี้โดยผู้สั่งจ่ายผู้จ่ายเงิน และผู้รับเงินอยู่ในประเทศเดียวกัน นี่ตัวอย่างตั๋วแลกเงินในประเทศ ต่อไปจะเป็นตั๋วแลกเงินต่างประเทศ เป็นตั๋วเงินที่จัดขึ้นในการชำระหนี้โดยผู้สั่งจ่ายและผู้จ่ายเงิน และผู้รับเงินอยู่คนละประเทศกันค่ะ สำหรับตั๋วสัญญาใช้เงิน ตั๋วสัญญาใช้เงินหมายถึงตราสารซึ่งบุคคลคนหนึ่งเรียกว่าผู้ออกตั๋ว ให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้เงินจำนวนหนึ่งให้แก่บุคคลบุคคลหนึ่งหรือให้ตามคำสั่งของบุคคลบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้รับเงิน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างตั๋วสัญญาใช้เงินนะคะ สำหรับข้อแตกต่างของตั๋วแลกเงินและตั๋วสัญญาใช้เงินมีด้วยกันดังนี้ค่ะ ตั๋วแลกเงินค่ะเป็นคำสั่งให้ใช้เงินตามนั้น มีบุคคลเกี่ยวข้อง2หรือ3ฝ่ายก็ได้ เจ้าหนี้เป็นผู้ออกตั๋วและลูกหนี้รับรองการจ่ายเงิน ลูกหนี้หรือผู้จ่ายเงินต้องลงชื่อรับรองการจ่ายเงินทุกครั้งจึงจะสมบูรณ์ตามกฎหมาย ส่วนตั๋วสัญญาใช้เงินนะคะก็จะเป็นคำมั่นสัญญาว่าจะใช้เงินตามนั้น มีบุคคลที่เกี่ยวข้องเพียง2ฝ่ายเท่านั้น ลูกหนี้เป็นผู้ออกตั๋วให้กับเจ้าหนี้ และไม่ต้องมีการรับรองตั๋ว เพราะลูกหนี้หรือผู้จ่ายเงินเป็นผู้ออกตั๋วเอง สำหรับเช็คนะคะ ซึ่งนิยมใช้กันโดยทั่วไป เช็คหมายความว่า หนังสือตราสารซึ่งบุคคลคนหนึ่งเรียกว่าผู้สั่งจ่าย สั่งให้ธนาคารให้ใช้เงินจำนวนหนึ่งเพื่อทวงถามให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้รับเงิน ตามประมวลกฎหมายได้กล่าวไว้ว่าเช็คที่ถูกต้อง ต้องมีส่วนประกอบดังนี้ค่ะ ก็คือ 1 มีคำบอกชื่อว่าเป็นเช็ค 2 มีคำสั่งอันปราศจากเงื่อนไขให้ใช้เงินเป็นจำนวนที่แน่นอน 3 มีชื่อหรือยี่ห้อของสำนักงานของธนาคาร 4 ชื่อหรือยี่ห้อของผู้รับเงิน หรือคำจดแจ้งให้ใช้เงินแก่ผู้ถือ 5 มีสถานที่ใช้เงิน 6 วันและสถานที่ออกเช็ค และ 7 มีลายมือชื่อผู้สั่งจ่าย สำหรับการคำนวณวันครบกำหนดของตั๋วเงิน วันครบกำหนดของตั๋วเงินคือวันที่ผู้ออกตั๋วสามารถนำตั๋วเงินไปรับเงินได้ยังสถานที่ที่ระบุไว้ในตั๋ว อาจผู้ออกตั๋วหรือผู้สั่งจ่ายไม่ได้กำหนดวันครบกำหนดใช้เงินไว้ในตั๋วโดยตรง ว่าเป็นวันที่เท่าใด แต่ให้ระบุใช้เงินเมื่อสิ้นระยะเวลาที่กำหนดไว้ นับแต่วันออกตั๋วหรือวันรับรองตั๋ว ก็จะประกอบด้วย ตั๋วเงินที่กำหนดอายุเป็นวัน สามารถคำนวณได้โดยเอาจำนวนวันของเดือนที่กำหนดลบด้วยวันที่ออกตั๋ว หากไม่พอให้นับวันของเดือนถัดไปจนครบกำหนดตามจำนวนวันที่กำหนด อันหนึ่งสำหรับเดือนกุมภาพันธ์จะกำหนดให้มี 28 วัน ดังตัวอย่างนี้นะคะ นี่ตัวอย่างที่2อันนี้สมมติว่าตั๋วเงินลงวันที่ 17 มกราคมแต่มีอายุของตั๋ว 45 วัน ดังนั้นการคำนวณวันครบกำหนดเราก็จะเอาเดือนมกราซึ่งมี 31 วันลบด้วยวันออกตั๋วก็คือวันที่ 17 ก็จะได้ 14 วัน เดือนกุมภาอีก 28 วัน มีนาอีก 3 วันก็จะได้ครบ 45 วัน ฉะนั้นวันครบกำหนดชำระก็คือวันที่ 3 มีนา 25 x 1 ตัวอย่างที่ 3 อันนี้สมมติว่า ตั๋วลงวันที่ 8 มิถุนายนอายุ 120 วัน การนับก็สามารถดำเนินการไปตามจำนวนวันจนครบ 120 วัน และถือว่าวันสุดท้ายนั้นเป็นวันครบกำหนดของตั๋วเงินนะคะ ได้แล้วไหมอ่ะที่เลย
ไม่รู้
โอ้มันอ้ายไปจะเร็วตัวยังตัว ถ้าตั๋วเงินกำหนดอายุเป็นเดือนวันครบกำหนดก็จะเป็นวันเดียวกันในวันที่ออก ยกเว้นกำหนดเป็นวันสิ้นเดือน วันครบกำหนดจะต้องเป็นวันสิ้นเดือนด้วยกัน เช่นตัวอย่างที่ 4 สมมติว่าตั๋วเงินลงวันที่ 15 เมษายน 25x2 อายุ 3 เดือน วิธีการคำนวณก็สามารถแสดงได้ดังนี้ค่ะ วันที่ออกตั๋วก็คือ 15 เมษายน x 2 ไปถึง 15 พฤษภาเท่ากับ 1 เดือน 15 พฤษภาถึง 15 มิถุนาอีก 1 เดือน แล้วก็ 15 มิถุนาถึง 15 กรกฎาคมอีก 1 เดือน รวมเท่ากับ 3 เดือน ฉะนั้นวันครบกำหนดก็คือวันที่ 15 กรกฎาคม x 2 ตัวอย่างต่อไป ถ้ากรณีที่ตั๋วเงินลงวันที่ในสิ้นเดือน เช่น 31 กรกฎาคม x 1 แล้วก็มีอายุ 2 เดือน อันนี้กรณีที่เดือนครบกำหนดมีจำนวนวันไม่เท่ากัน ค่อยยึดวันสุดท้ายของเดือนเป็นวันครบกำหนดของตั๋วเงินฉบับนั้นได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็น กรณีที่ตั๋วเงินมีกำหนดอายุเป็นปี กรณีที่นับเป็นปีนี่ไม่ยากเลย เราก็สามารถใช้วันที่และเดือนเดียวกันในวันที่ตั๋วครบกำหนด เพียงแต่เปลี่ยนปีพ.ศ. เช่นว่าฉบับนี้ตั๋วมีอายุ 1 ปี 17 มกราคม 17 มีนา x 1 ไปถึง 17 มีนา x 2 ได้เท่ากับ 1 ปี ดังนั้นวันครบก็คือ 17 มีนา 25 x 2 กรณีที่เป็น 2 ปี ก็แค่นับเพิ่มไปจนครบกำหนดตามเงื่อนไขในตั๋วเงิน ส่วนการคำนวณดอกเบี้ย การคำนวณดอกเบี้ยตั๋วเงิน ก็มีวิธีการคำนวณ ได้ตามหลักในการคำนวณวันครบกำหนด เช่นเดียวกัน อันนี้กรณีที่ ตั๋วมีอายุเป็นวัน วิธีการคำนวณเราก็ใช้จำนวนเงินหน้าตั๋ว คูณอัตราดอกเบี้ย เสร็จแล้วก็คูณด้วยระยะเวลา กรณีที่เป็นวันให้ใช้ 365 วัน กรณีที่ตั๋วเงินมีอายุเป็นเดือน เราก็ต้องคูณด้วยจำนวนเดือนส่วน 12 กรณีที่ตั๋วเงินกำหนดเป็นปีก็คูณด้วยจำนวนปีได้เลยค่ะ
แล้วก็ไปอัพวิดีโออาจารย์ จะตะโกน
อันนี้จะเป็นตัวอย่าง
วิดีโอ
อันนี้สมมติว่าตั๋วเงินมีมูลค่า 10,000 บาท กำหนดอายุ 60 วัน ดอกเบี้ย 12% เราก็สามารถคำนวณได้ดังนี้ค่ะ เอาเงินหน้าตั๋วคูณอัตราดอกเบี้ยคูณด้วยระยะเวลา เช่น ตั๋วฉบับนี้เราก็จะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 197.26 บาท เราก็สามารถคำนวณได้อย่างไม่ยากดังนี้เลยค่ะ จบการนำเสนอแล้วก็